สวัสดีครับนี่อยู่กับผมครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม
กันเกมเมอร์ นี่เราอยู่ในเกม GTA เซิร์ฟไทยอีกแล้วนะครับ
GTA San online เซิร์ฟไทยนะครับผมก็จะเป็นเซิร์ฟ
และอยู่กับแมงโก้เกมเมอร์แล้วก็คุณแชมป์
แล้วก็
ครับ
We Are the Champion นะฮะ
ดี
จะเป็น 3 channel มารวมกันนะฮะสวัสดีครับผมทุกคน
สวัสดีแมงโก้
เกมวันนี้จะมาท่องโลกของ Grand Theft Auto
แล้วก็ ไม่ได้เล่นไปนานเลยนะเนี่ยกันเดอร์โฟโต้
San Andreas Online นะครับผมไม่ได้เล่นกันนานเลยนะฮะหลังจากที่นะฮะ
ไอ้ยผมขออยู่บนนี้นะคนขับไปเลย กด V อ่ะกด
ไอ้กระโดดเลย
V กด V มันจะไม่หล่น
เอ้ย มันจะตกรถป่ะ
กด V จะไม่หล่นเว้ย
กดดีจะไม่หล่นนะไอ้
<laughs> พี่รถขยับ
รถขยะ
เอ้ยมันอยู่เฉยๆกัน
ให้กด X กด
เอาเลยก่อน
X กด X กด X ไม่ใช่กด V กด X
โอเคได้แล้ว
กด X ไปก่อน
X มันจะนิ่งเลย
โอเคครับผม
มันนิ่งเลย
โอเค
เฮ้ยกัน
เราจะพาขับทัวร์นะฮะ แล้วก็ถ้าเจอคนกลางทางก็ฆ่าคนนะครับผม เป็นตาม
ห้าคน
ฆ่าคน
ธรรมเนียมของ
ฆ่าคนนะ
ต้องฆ่าคนนะครับผม ถ้าไม่ฆ่าคนนี้อยู่ไม่ได้นะครับผม
คน
ต้องฆ่าคนอย่างเดียวนะครับผม คือเกม
อ่ะ
DayZ WarZ หรือต่างๆฮะ เจอคนก็ต้องฆ่าคนนะครับผม ถ้าเป็นเพื่อนนี่ไม่ต้องฆ่านะ แต่ถ้าเป็นคนแปลกหน้านี่ต้องฆ่าคนนะครับผม
ห้าคน ใช่
อย่าลืมฮะ เล่นเกมแนว Survival แบบออนไลน์นะฮะ อย่าลืมฮะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการฆ่าคนนะครับผม
เฮ้ย มันตัวกูยืนอยู่เฉยๆอ๋อกด X
คือแม่งเด้งเด้งเด้งนะฮะ ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง IP ของเซิร์ฟเวอร์ไว้ด้านล่างนะครับผม
<laughs>
เป็นการ
ดูดิ
ให้ท่านผู้ชมมาเล่น
ของจริงนะเป็นคนตกไปนะเหรอยืนอย่างเงี้ย
เฮ้
เอ็มเคไม่ตกเลย
ยมันอยู่ได้ไง
เออดูดิไม่ตกด้วย
ดูเหล็กซูเปอร์แมนไม่ใช่สไปเดอร์แมน รถแม่งก็พลิกได้อะมาอาจจะ
ดูดิ โคตรโคตรโหด
โคตรโหดอ่ะ
ก็เฉิดนะครับผม
เออแม่งยืนไม่ตกอะ
เหตุผลที่เรามาขับรถบัสก็คือผมมันเราก่อนหน้าที่เราจะกดอัดนี่จะเป็นแบบว่า ก็คือเราได้ทำการเล่นแบบว่าเป็นทัวร์นะครับผม คือรถเมล์สาย8พาทัวร์นะฮะ
คือเราอยากไปแฮปปี้แลนด์ครับ
นี่มันระเบิด
แฮปปี้แลนด์
เราจะไปแฮปปี้แลนด์สะพานพุทธนะฮะแต่
เฮ้ยอะไรวะน่ะเอ้ยแวะแวะดูก่อนป่ะ
เฮ้ยมันเป็นในนี่แค่นี่
ต้อง
world มันลกโลกอะ
อ๋อมันโลกโลก
ไปครับผมเราได้รถบัสเราติดในตัดนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม
ที่นั่ง VIP เลยนะเว้ยข้างบนน่ะ
เออนี่นายเวทีด้วย
ได้รับแอร์เต็มๆ
ต้องกด X ต้องกด X นะครับ ถึงจะอยู่นิ่งๆอย่างนี้ได้
ใช่
โอ้ยตกใจหมด เฮ้ยมันตึกสวยงามครับผมเป็น
สวยงามเจ๊
สวยงามครับผม
ฮ่าฮ่ามาฮ่ามาฮ่า
เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ
<laughs>
ชึบเนี่ยกดทับ HD ภาพมันจะเป็น มีแสงนวลๆฮะซึ่ง
ไม่ค่อยชอบทำ HD เท่าไหร่เลยผมเลยไม่เปิด
มองนานแล้วมันจะปวดตา
เฮ้ยตกตกตก
อ้าวเฮ้ยจอดก่อน
วู
จอดก่อน
ดิฟ โอเคครับผม ดีเหมือนเดิมครับผมโอ้ซอมบี้แทะครับผม ฆ่าเอาไม่โดนฆ่าไม่โดน
เขานั่งอย่างนี้เลย เขาต้องนั่งกันอย่างนี้
อ๋อกดนั่นน่ะนะ
เปี้ยงแล้วผมตาย
เออ
ทำไมมันขึ้นไม่ได้อะ
เปลี่ยนรถนี่เอาไวๆกว่านี้หน่อยฮอก็ได้
เออดิ
เอารถเร็วๆอ่ะเอารถขอยืมอินโฟนัสของกันหน่อย ยืมรถกันหน่อย
มันนั่งได้สองคนน่ะ
ใช่ดิ
ไม่ใช่มีคนต้องมีคนหนึ่งขึ้นหลังคา
เออเอาดิ
อย่าพึ่งนะไม่เอาสีนี้จะเอาสีดำเออ
ใครขับขอ ใครขับอ่ะ พี่ขับเอง
อ่ะเดี๋ยวอยู่ข้างในก็ได้ <laughs> แชมป์คนเฟี้ยวอ่ะ
ดูหน้าผีดิ
เออ แล้วมีซอมบี้เดินเป็นเพื่อนไอ้แชมป์อยู่ข้างบน
เฮ้ยมันจะมาอะไรทำบุญ
<laughs> จะมาละมาอะไร ถ้าระหว่างนั่งแล้วมันถือปืนได้นะดีเลย
ในตัน ถึงในตันแล้ว
โอเคไม่ต้องติดในตัสก็ไวไวโผแล้ว
โคตรไวอ่ะ
ไวยิ่งหาย
รถคันนี้ติดในตันแล้วมันจะขี่ไม่คล่องตัว
โอ้โหยังเกาะได้เหรอโคตรเฟี้ยวอ่ะ
ก็เทพอะ
นั่งเท่เกิน
ตูดติดกาวเหรอพี่
ตัวติดกาวยิ่งกว่ากาวก็เรียกว่าติดสกอตเทป ติดสกอตเทป
สคอนเทปเบาไป
ติดสกอตเทปแบบว่ากาวตาควายอ่ะ
กาวตาหมี
โอ้
นอนลงดีกว่า
<laughs> อะไรวะเนี่ย
ตายเป็นรถ
ไอ้โก้ตายเมื่อวานเนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลกำลัง cast เกมอยู่จ้าอย่าเพิ่งรบกวน
เฟลแล้ว
เกม
มาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่ fail ไม่ fail ได้อยู่ได้อยู่ GTA online
มา
เกมอะไรจ๊ะ
GTA online จ้ะ
GTA online
อ๋อ โอ้ยโหลดไหนจ้าเล่นด้วยสิ
เคมึงปิดไมค์ FC ก่อนปิดไมค์ FC ก่อน
ถึงแล้วสิ
ฟังกู cast ก็ได้เดี๋ยวสอนพูดเทคนิคการพูดอะไรเงี้ยนะจ๊ะ
เกมจ้ะ
จ้ะ
ปิดเลยครับ
เออนายจ้ะโหลดหน่อยดิโหลดเว็บหน่อยจ้ะ
จ้ะ
เฮ้ยได้ลูกสองได้เงิน2 ล้านเฉยเลย
เฮ้
เออได้จริงได้ยังได้2 ล้านเหมือนกัน
ยได้เฮ้ยได้2 ล้านเหมือนกันจ้ะ
เฮ้ยแอดมินมา
ได้รับเงินไปจำนวน แอดมิน
เฮ้ยจอดรอก่อน
รับ
นั่นก็แอดมินของเซิร์ฟนะครับ
เฮ้ยการขึ้นหลังคานะ
แอดมินลาซาด้า
ทันจ้ะ
นะ เพิ่งมึงตั้งมา FC ก่อนเดี๋ยวเพิ่งรบกวน กูกำลังแพ้เดี๋ยว ชื่อแอดมินกับชื่อแชมป์นี่รู้สึกสั่นคลอนไปชั่วปกติแล้ว
รู้สึกว่าแอดมินลาซาด้า
ซึ่งมันจะเป็นภาษารัสเซียในเร็ววันนะ
รถควันดำแล้วพี่ทาน
ดีนี่บ้านใครแอดมินมาพอดี
เอ้ย
ไปแล้ว
ตั้มตายทั้งหมดเลย
ตาย
เอ้าตาย
ตายหมดเลยยกเว้นแอดมิน
โหยทัน เกิดไหนกันวะเนี่ย
ทำไมมันอยู่ดีควันขึ้นวะ รถเมล์อึดกว่าเยอะเลย เดี๋ยวเรามาเกิดในโกดังสักที่นะฮะ
ผมเกิดที่ไหนไม่รู้
เราก็เกิดที่ไหนก็ไม่รู้นะครับเอ้ยซอมบี้ไอรอนแมนครับ
แล้วก็เลื่อนเฉยเลย
เราจะต่อยกับไอรอนแมนครับมาเจอไอรอนแมนหน้าโง่
เราเกิดโกดังนะฮะ
<coughs> ไอ้กาก
โกดังอะไรโกดังสุริยะหรือเปล่าวะโอ้ยนี่มัน
เจอที่ไหนอ่ะเจอที่ไหน
ช่องแช่แข็งมาแล้วโอ
เจอที่ไหน
ขอ้ต่อยกับไอรอนแมนครับ
นี่ ไม่รู้
ขอต่อยกับไอรอนแมนก่อนแป๊บนึง
อ๋อเราเกิดบนเรือครับผมเฮ้ยเจอสะพานแดงได้
นี่ครับโอ้โหไอรอนแมนอึดจริงครับผมไม่ยุ่งแล้วเฮ้ยวิ่งเร็วยังวะ
ผมว่าอยู่ใกล้ๆสะพานแดงพี่ทัน
เอ้ยไปเจอพันแดงก็ได้ปะพันแดงพันแดง
ผมนี่อยู่โคตรไกลเลย
กดเคการกดเค
เฮลิคอปเตอร์ก่อน
ทำไมไม่ซ่อมตายยกคัน
อ๋อ เอามาเลย สาม ไปเจอคันที่สามนะครับบริสมาเวริ
โอ้ย เลิกตามมันที่ซอมบี้
ไปเลยฮะ เราทำการขี่
ผมขึ้นฮอดีกว่าครับ
ฮอเฮลิคอปเตอร์ครับผม
เฮลิคอปเปอร์ เฮลิคอปเปอร์
เฮลิคอปเตอร์ครับผม
เฮลิคอปเปอร์ สะพานแดงนะ
นี่ครับโป
ว้า หมุนนะผมหมุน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 
โหเรานี่อยู่โคตรไกลเลย
ไปครับผม
ถึงแล้วครับผมถึงสะพานแดงครับ
ผมถึงสะพานแดงแล้วนะครับผม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นใน map แล้ว
อันนี้ที่นี้จะเป็นที่ที่ผมแบบว่าเวลาผมเล่นเนี่ย ผมจะมานัดเจอกันตรงนี้เป็นสัดส่วนใหญ่
โอ้ย
เพราะ
ใช่
คุณกันเกมเมอร์ก็อยู่ใกล้ไกล
ว่า ตอนที่เริ่มเล่นครั้งแรกเนี่ย
โคตรไกลอ่ะ
จะเป็นแบบว่า โอ๊ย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  เพราะผมเกิดที่นี่เป็นที่แรกเลยนะฮะก็นัดเจอที่นี่แหละเป็นที่ที่ง่ายๆหาเจอง่ายครับ
<laughs> จะไปบ้านเก่าวะล่ะไปชมวิวซะหน่อย
โอ้ยติดต้นไม้
แมงโก้ถึงยังครับ
ถึงแล้วแต่หาที่ landing ไม่เจอ landing อย่างไรไม่รู้
อ้าวแอดมินวะมันว้ามาหาเฉยเลยอ่ะ ไอลาซาด้า
ก็กันมาหาพวกเราแอดมินลาซาด้านะครับผม
เอ้ยพี่ทัน
<laughs> ลาซาด้าด้วย
เราสามารถ วาร์ปมาได้ปะ
ว้าไม่ได้
ไม่ได้ ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยพี่ทันอยู่ไหนเนี่ย
เออ
เฮ้ยไม่ลงไม่ลง
มีไหนวะเนี่ยเอ้ยอย่าเพิ่งลงกันดิใจเย็น
จอดโอ้โห
เก็บรถดิเก็บรถ
อะไรวะไม่ตาย
หอเซิร์ฟนี้ขี่ง่ายนะเนี่ย
ไม่ใช่ตาย ตายเฉย
เอ้า เอ้าตายกันเหรอ
เฮ้ยเกิด
ไม่ตายไม่ตาย
แถวๆเนี้ยแหละ เนี่ยพี่เห็นแชมป์อยู่ที่สะพานแดงแล้วเนี่ย
ไอแชมป์ไม่ตายอ่ะ เดี๋ยวเจอที่สะพานแดง
เดี๋ยวว่า อ๋อตัวผมอยู่นี่เลยโอ้โหโคตรไกลเลย
เอ้าเงินหายไปนึงอย่าเพิ่งขอเก็บเงินก่อน เออ
เดี๋ยวผมไปบ้านเก่าก่อนนะไปซื้อปืน
ไปครับกดทับคิวไว้ครับผม
ซื้อปืนก่อนนะ
ไปที่ไหนเอ่ย
โอเค โหลืมดู map เลย
เล่นอะไรกันอยู่
อ๋อ ไหนวะ
ใครอะโลเหรอ เล่น GTA ว่ะ
GTA online แกน แคสอยู่ด้วยใจเย็นๆนะไม่เงียบเลย
แขกรับเชิญแขกรับเชิญ
แต่ครับช่วย
เป็นเพื่อน
ผมไป
เพื่อนชวนพูดเฉยๆ
ซื้อปืนก่อน
จุดอะไรวะน่ะแดงๆโอ้
เออเว้ย
จะถึงแล้วนะ
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวขี่ฮอไปหา
โหแมงโก้
<laughs> อยู่โคตรไกลอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวแค่ขี่ฮอเดี๋ยวก็ถึง แค่มีฮออะไรก็เกิด Let's go Police Marvel
แชมป์กูจะถึงแล้ว
ไปเลยครับผม
เฮ้ยมารอที่บ้านเก่าเลย
โอเค
เป็นรอบ้านเก่าเลยวะ
กูแบกแอดมินมาด้วย
เออต้อนรับแอดมินเท่าไหร่เดี๋ยวขอเงินแล้ว เขียนว่าแอดมินขอ100
<laughs>
ล้าน
โอ้ย
โอ้
เยอะไปเยอะไป
ไม่พี่ทันเยอะไป
10 ล้านพอ
ให้แอดมินเป็นแอดมินจะให้อะไรเราก็ได้ไม่ใช่
เหอะมันเยอะไป
อย่าเพิ่งโลภอย่าเพิ่งโลภไปพี่ทันอย่าเพิ่งโลภ
เขาขาดทุนด้วย
บอกเขาดิว่า ขอไอดีกาลีน่าหน่อยเดี๋ยวจะทำความรู้จักเป็นเพื่อนกันแล้วก็
จะโปรโมทเซิร์ฟ
เดี๋ยวว่า เดี๋ยวช่วยโปรโมทเซิร์ฟ
มาแล้วโค้ก10 บาทครับ
ของ10 บาท
ขอ10 บาท
<laughs> อยู่ที่เขา10 บาท
ซื้อปืนแป๊บครับ
จะมีอาการเสียงอาจจะเพี้ยนๆเล็กน้อยนะต้องขออภัยนะครับผม
อ้าว เอาแอดมินแม่งกระโดดไปเฉยเลย อะไรวะ
ไปถึง
ถึงบ้านเก่าแล้ว
ผมเห็นฮอใครไม่รู้อ่ะ
ฮอกู
ฮอกู
เดี๋ยวหาที่ landing ดีๆกัน
เอาละฮะเราใกล้ถึงสะพานแดงที่คาดหวังแล้ว เดี๋ยวลดระดับหน่อยดีกว่าให้มันโอเคพอดี
ไหนพาไปซื้อของหน่อยดิ
เอาปะ
คือสังเกตได้ว่านี่มันจะไวกว่ารถนะฮะ แล้วไปเจอกับร้านปืนใกล้ๆบ้านเก่าก็ได้
ก็ได้
โอเค
เดี๋ยวขี่เฮลิคอปเตอร์แล้วเฮลิคอปเตอร์นี่ขับง่ายๆนะไม่ยาก แค่คุณมีสองมือก็ขับง่ายนะขับสบายๆนะเราถึงเขาแล้วนะ เนี่ยร้านปืนของเซิร์ฟนี้จะอยู่ที่ จานดาวเทียมที่อื่นๆต่างๆนะแต่ที่นี่เป็นที่กบดานของผมนะครับผม ก็คือคนมาซื้อปืนก็ฆ่าแม่งเลยนะ ก็คือเราต้องฆ่าคนนะครับผมฆ่าคน โอ้
ฮอใครอ่ะ
ฮอพี่ไอ้น้อง
เฮ้ยปืนนี้สวยว่ะ
ไอ้จง คน
เฮ้ยอย่าเพิ่งดู
เฮ้ยรอพี่ก่อน ไอ้น้องคุ้มกันพี่หน่อยดิ
เฮ้ยจัดไป
อะ
คุ้มกันพี่หน่อยซอมบี้เดี๋ยวซอมบี้ฆ่าเรา
จัดไป
เฮ้ยคุ้มกันพี่ด้วยนะเชีย
เอาปืนกากๆมายิงซอมบี้เด้อ
เอาวิทนายดีกว่า
เฮ้ยซอมบี้หายวิ่งโคตรเร็วเลย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยซอมบี้เต็มเลย
โอ้ย
ซอมบี้แรปโยด้วยอะ เยซอมบี้แรปโย
โยโย่ เฮโยโยโย
ซื้อเดี๋ยวซื้อก่อนนะ
<laughs>
เลือดยานี่ซื้อเลือดไว้
มึงต่อยอะไรของมึง
เฮโยโยโย
มึงต่อยอะไรของมึงฮะ โย
โอเคครับผมเรา
ดูสภาพซอมบี้มือกุด
อยู่ที่ไหนกันวะ
มือกุดว่ะ
มันก็รู้สึก
เฮ้ย
เข้าไปด้านในแล้วในนี้ก็ไม่มีอะไรนะผม
คุณการ คุณการขอ เติมเลือดหน่อยได้ไหมคุณการเลือดเหลือ61
เติมเลือดก่อน
ก็ซื้อที่เติมเลือดก่อนดิ
เรียบร้อยเลือด200
อ้ามตายครับผม ป้ามไม่โดน ป้ามไม่โดน
เฮ้ย
รถปะ ขึ้นรถกันครับ
ทำไงวะเนี่ยอ้าว ไปไปไป
แล้วก็ดู
ไปซื้อก็กินนะครับ กินตรงนี้ด้วยครับมันใหญ่ดี
โอ้เอาอีกแล้วพี่ดัน
ตรงไหนก็ไม่รู้ดอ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 
กระเป๋านี่เดี๋ยวกุ้งจิงกุ้งจิงจระบินกุ้งจิง
อุ้ยคันนี้คันนี้ครับคันนี้ครับ
เออคันนี้ดูแกร่งแข็งแกร่ง เร็วมารถแข็งแกร่งเลยกระเป๋า
แกงแปลง
ดู ขอลองขึ้นหลังคาบ้าง
ใครขี่อะ
ขี่ไปนะ
สระบีกุ้ง
แต่งก็ได้
อาจจะนั่งด้านบนนะนั่งทานครับผมเห็นอะไรไหมฮะ
เอาอีกแล้วพี่ดัน
โอ้สุดยอดมากครับผมไป <laughs> เออโอ้ยลอย
เฮ้ยลอย
ตกอ่ะ
<laughs> กด X ดิพี่ดัน
อะไรวะ
มันจะได้อยู่นิ่งๆไง
เอ้ยพาไปไหนกัน เฮ้ยโคตรเท่อะ
X อะกด X กด X
เฮ้ยโคตรเท่
กดแล้วกดแล้ว
เฮ้ยชนซอมบี้ไอรอนแมนหน่อย
ตบ ตบตบ
โอ้ซอมบี้ไอรอนแมน
แชมป์
อันนึงวันนึง
ไอ้แต่ อิสเนโบ
ซอมบี้แม่งต่อยดีฝากระโปรงรถเปิดเลย
ทิ้งทิ้งทิ้ง
ว่ามันไม่เข้าอ่ะ
ชนตัวไม่เข้าใช่ปะล่ะ
เออ
ชนนั้นกูขี่รถสปอร์ตชนมาแล้วรถกูลอยอ่ะ
ชื่อมันจำง่ายแค่สามพยางค์
ชื่อมันจำง่ายแค่สามพยางค์
ชื่อมันจำง่ายแค่สามพยางค์แต่ชื่อมันโง่เกินไปกูเลยไม่จำไม่หนักกระบาลนะ
รถแรงครับตอนนี้รถกำลังอู้ยอ่ะ
นี่แวะไปแวะร้านไก่กันครับ
ร้านไก่
ร้านไข่
เอออยากเจอซอมบี้ไก่มากเลยอะใครได้ดูคลิปเก่าๆผมก็จะรู้เป็นไงครับซอมบี้ไก่
แถวนั้นแหละแถวนั้นแหละ
โอ้
กระเป๋าใครไม่รู้ครับ
เอา
กระเป๋าซอมบี้ไก่
หายโอเค
อยู่ไหนวะ
แต่ว่า
เฮ้ยข้างหลังครับ ข้างหลัง
ไอ้ตุ๊ด อืออือฮึฮึฮึต่อยต่อยต่อยไหมต่อยต่อยไหมต่อยโอ้ยโดนยิงโดนยิง
เฮ้ยพี่ทันหลบไปก่อน
ต่อยต่อยต่อย
เฮ้ยทำไมมันกูยิงมันไม่ได้วะ
ตายห่าอยู่แล้ว อย่าอย่า
เอ้าอะไรวะเนี่ยเซิร์ฟอ๋อสงสัยเซิร์ฟจะ lag นิดหน่อยครับ
โอ้ยเนี่ย ขาสั้น
เอ่อ
ร้านตอนใหม่เป็นไงบ้าง
ยิงอย่ายิงอย่ายิง
เฮ้ยมีกระเป๋า
ไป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 
เอ้ยทำเหมือนในหนังอินเดียเลยอ่ะอย่าเพิ่งนะ
เฮ้ยเอ้ยอย่าเพิ่ง
นี่ไง
ทำเป็นหนังอินเดียก่อน <laughs> กดตรงไหนวะลืมละอันนึง
เหมือนในหนังอินเดีย
นี่ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่รู้นะ
แล้วหมุนตัวด้วยนะเว้ย
ทำอะไรนะ
ทำเหมือนในหนังอินเดียมันหมุนตัว
เหมือนในหนังอินเดียที่มัน
เดี๋ยวเสียงรถคันใหม่ก่อน
ตำรวจใส่แว่น <laughs> เอาดูครับ เอ้ยลุกไม่ขึ้น
หนังอินเดีย
เฮ้ยทำเป็นหนังอินเดียก่อน จากบู สุดยอดในหนังอินเดียวะนี่
ฉากสุดยอด
แล้วก็ โอเคป่ะ ก็สบาย เมื่อวาน ได้อยู่15 บาท
ค่าประสบการณ์900เองเหรอวะ
ของพี่ค่าประสบการณ์15 บาทนะ
ค่าประสบการณ์
เข้า ระบบการผม2,397
ผม8,121ครับผม
โอ้ใช่เหรอ
พี่ได้ EXP จากการรถระเบิดตอนนั้นไง
รถระเบิด
ปุ๊บแล้ว EXP แม่งขึ้นเลยอะอัพยศเลย
รถระเบิด
รถกำลังแรงครับตอนนี้ครับ
รถระเบิดดูหน้าตัวละครไม่ทันดิ
ทำไม
มันยังไงไม่รู้ดิ
จะไปหาคนที่ไหนอ่ะ
เออดิดูเช็คคนก่อน
เออ
หาแอดมินลาซาด้าเลย โดยมีต้อง5 ล้าน หาซื้อรถก่อน
พี่ธันลอง
เอาล่วงเฉย
พี่ธันลองกด
แอลฟาคืออะไรวะ
ไอ้พี่ล่วงรอก่อน
เอ้ยแอลฟาคืออะไรอะ
เจ้าหญิงไง
ฮะ
เจ้าหญิงไงเอลซ่า
แอลฟา
เอลซ่า
แอลฟา
อัลฟาอ๋อ
เออเอารถอัลฟา มันรถหรือคือมันรถหรืออะไร
เอาดิไปดิ รถมันเป็นลา
เฮ้ยเอาดีๆ
ไม่รู้
<laughs> มันเป็นลา รถหายวะเนี่ย รถหายกูซื้อทีเงินกูหมดแหละ ซื้อมาแล้ว ไปลองดูรถอะไร
ก็ไอส่วนของเซิร์ฟนี้นะจะเป็นเซิร์ฟไทยนะผมจะเป็นเซิร์ฟไทย คนก็ช่วงนี้คนเขาเล่นน้อยนะฮะคนเล่นน้อยเพราะว่า
<laughs> มีรถ
กลับบ้านกันหมดนะฮะก็คือช่วงนี้มันช่วงสงกรานต์บางบุรีนะผม เฮ้ยทำไมรถมันปั๊บเต็มหน้าเลยเนาะดูแล้ว อ๋อ
<laughs> โคตรเปรี้ยวเวลามีคนมาข้างหลังปล่อยรถใส่อ่ะ
เออเฟี้ยวด้วยเอ้ยเท่เท่
เออ
เอออย่างนี้เป็น trick ใหม่นะผมเป็นการเสกของเรานะครับเพื่อไปทับคนข้างหลังนะที่เรา
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ย เฮ้ยมันเกาะได้ไงวะเนี่ย
โคตรเท่
โคตรเท่
โคตรเมพอ่ะ
เปลี่ยนรถใหม่เถอะ
เสกรถใหม่เลย ยิงฮอระเบิดก่อน
ไม่ยังไม่ลุกเลย
อย่าเพิ่งขอยิงฮอระเบิดก่อน เจ้าค่าประสบการณ์ โอ้ย
อุ้ยตาย
ตาย
<laughs>
ไปไหน อยู่ที่ไหน ไม่เป็นไร
ไปเกิดไหนวะเนี่ย โหเกิดโคตรไกลอ่ะเฮ้ยพี่ทันเกิดแถวๆพี่ทันเลย
เฮ้ยขี่ขึ้นเลย ไหนวะเออว่ะ
ดูในแมปดิเจอสนามบินวะล่ะ
เกิดใกล้ๆกันเลยจ้า
ไอแชมป์อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเจ๊บินไปหา
โอ้โหแชมป์อยู่อย่างไกลอ่ะ
เดี๋ยวฉันบินไปหา รอก่อนเดี๋ยวพี่บินไปหา
โอ้โห
เป็นไงอีกตุ๊ก
เดี๋ยวตรงไปก็ถึงแล้วตรงไปเรื่อยๆเลย
ดกจิ
เดี๋ยวพี่ทันบินมาหาฮะ
ไปเรื่อยเดี๋ยวพี่บินไปหากัน
งั้นเดินซื้อของรอ
เฮ้ยน้องจะจบคลิปตอนไหนไม่อยากให้คลิปมันยืดยาวไปกว่านี้ละ ขี้เกียจ render
ยังไงหาที่จบดิ
เออ หามุมหาวิวสวยๆจบอะ ถึงละกันอยู่ไหน
กำลังไปครับ
ฮะ
เดี๋ยวพี่เนี่ย เห็นกันแล้วอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
ไหนอะพี่ทันอยู่ไหนอะ
เห็นดูใน map ดูใน map เห็นว่า
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่ทันอยู่โคตรไกลเลย
เห็นแมปยังใกล้ๆกันแล้ว ใกล้ๆนี่ไง เห็นไหม นี่ไงเห็นกันแล้วนี่ไง ขึ้นมากัน
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปกันเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปหา
มาต่ออย่าเพิ่งนะ ต่อเลยครับเมื่อกี้ผมตัดคลิปไปเพราะมันยาวมากครับกว่าจะถึงตรงนี้
เราจะถึงนะฮะช็อกชิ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 ช็อก
อ๋อยังครับ
โอเคยัง
ยัง อีก
โอ้
อีกยังไม่พอ
พอแล้วมั้ง
ยัง
นี่มันเลยภูเขาทั้งเจ็ดไปก่อน คุณพอจะไม่เห็นแบบ
ใช่ จะเอาจริงเหรอ เอาเลยไหม
ยัง ชิบฉักชิบฉัก ชิบฉัก
เหอะฮอมันเคลื่อนที่ไปเองแล้วเนี่ย
เอาเลยหนึ่ง
สองสาม
สอง
สองสาม
ก็สำหรับวันนี้ก็
โอเคฮะก็คลิปนี้ก็ขอฝาก
ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ โปรเจกต์ใหม่ของผมนะครับผมคือโปรเจกต์
ก็ ฝากกดไลค์ Subscribe ถ้าชอบก็รอดูต่อเลยนะครับ
Grand Theft Auto San Andreas online นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ทาง Facebook นะฮะเฮ้ยได้เงิน5 ล้านโอเคฮะ
มาอีกแน่ครับสัญญา
ก็ได้
ก็
กันนะ
นะ
ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย
สำหรับนี้ก็ขอ